เจาะสนามเลือกตั้งวันนี้ไปกันที่จังหวัดนครปฐมนะคะเมืองพระปฐมเจดีย์ต้องบอกว่าการเมืองในพื้นที่จังหวัดนครปฐมเนี่ยดุเดือดมากๆเลยนะคะเพราะว่าเป็นเมืองที่มีบ้านใหญ่สะสมทรัพย์แล้วก็มีหน้าใหม่ทางการเมืองเข้ามาหลายคนการเลือกตั้งเมื่อปีหกสองเนี่ยบ้านใหญ่เนี่ยโดนหักปากกาเซียนเละเทะอย่างที่บอกค่ะทำให้ตระกูลสะสมทรัพย์เนี่ยเข้าสภาไปได้แค่คนเดียวการเลือกตั้งคราวนี้เนี่ยคุณเผดิมชัยประกาศแล้วนะคะว่าขอแก้มือแต่ว่าจะแก้มือได้หรือไม่เนี่ยอันนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องก่อนที่จะไปดูว่าบ้านใหญ่จะแก้มือได้หรือไม่ทำความเข้าใจตระกูลการเมืองในพื้นที่จังหวัดนครปฐมกันก่อนนะคะจังหวัดนครปฐมเนี่ยจะมีตระกูลการเมืองใหญ่ๆเนี่ยอยู่สองตระกูลตระกูลแรกก็คือตระกูลสะสมทรัพย์ค่ะนำโดยคุณเผดิมชัยพี่ใหญ่สุดนะคะเป็นอดีตรัฐมนตรีเจ็ดสมัยเป็นทั้งรัฐมนตรีช่วยเป็นทั้งรัฐมนตรีแรงงานเรียกได้ว่าเป็นบ้านใหญ่มากแต่ปีหกสองคุณเผดิมชัยเนี่ยสอบตกตัวของคุณเผดิมชัยเนี่ยยังมีน้องชายอีกสามคนมีคุณชัยยศสะสมทรัพย์มีคุณชัยยาอันนี้ท่านเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อปีหกสามนะคะแล้วก็คุณอนุชาสะสมทรัพย์เรียกได้ว่าแต่ละคนเนี่ยเคยเป็นสสเคยเป็นอดีตรัฐมนตรีมาแล้วทั้งนั้นแต่พอการเลือกตั้งปีหกสองอยู่ๆบ้านใหญ่เนี่ยแพ้การเลือกตั้งโดนหักปากกาเซียนหลายคนเลยบอกว่าเอ๊ะหรือว่าตระกูลบ้านใหญ่สะสมทรัพย์เนี่ยไม่มีกระแสแล้วแต่ว่าตอนนี้มีสัญญาณบวกแล้วนะคะเพราะว่าการเลือกตั้งนายกอบจปรากฏว่าคุณจิรวัฒน์สะสมทรัพย์ซึ่งเป็นลูกชายคนโตของคุณชัยยาเอาชนะ นายกอบจผลคะแนนเนี่ยเอาชนะไปถึง สามแสน คะแนนนะคะเรียกได้ว่าเอาชนะคู่แข่งแบบขาดลอยอันนี้คือตระกูลแรกแล้วก็ตระกูลที่สองคือตระกูลแก้วพิจิตรค่ะนั่นก็คือเสแก้ว พ.ท.สินธพ แก้วพิจิตรเมื่อก่อนเป็นแม่ทัพให้กับประชาธิปัตย์แต่ว่าตอนนี้เนี่ยย้ายไปเป็นแม่ทัพให้กับรวมไทยสร้างชาติเท่ากับว่าตระกูลการเมืองสองตระกูลเนี่ยปักหลักอยู่สองพรรคที่จะเป็นคู่แข่งนะคะสะสมทรัพย์ปักหลักอยู่ชาติไทยพัฒนาแล้วก็แก้วพิจิตรปักหลักอยู่กับรวมไทยสร้างชาติทีนี้ไปดูการเลือกตั้งในปีหกสองค่ะที่บอกว่าบ้านใหญ่โดนหักปากกาเซียนการเลือกตั้งในปีหกสองเนี่ยจังหวัดนครปฐมมีสสอยู่ทั้งหมดเนี่ยห้าเขตห้าคนเขตหนึ่ง พันโทสินทบแก้วพิจิตรนะคะเอาชนะไปได้ท่านผู้ชมดูคะแนนนะคะพันโทสินทบเนี่ยได้ไป สามหมื่นห้าพัน สามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง ในขณะที่คู่แข่งคืออนาคตใหม่นะคะคุณสาวิกาค่ะได้ไป สามหมื่นห้าพันหกร้อยสิบห้า ห่างกันไม่ถึงสองร้อยคะแนนคือบี้กันมาสุดๆนะคะแต่ว่าพันโทสินทบเนี่ยก็รักษาเก้าอี้เอาไว้ได้เขตสองค่ะเขตสองคือคุณพานุวัฒน์เป็นลูกของคุณชัยยาเช่นเดียวกันเป็นลูกคนเล็กนะคะแต่ก็สามารถรักษาแชมป์เอาไว้ได้คุณพานุวัฒน์เนี่ยเป็นตระกูลสะสมทรัพย์เพียงคนเดียวนะคะที่รักษาเก้าอี้เอาไว้ได้ในขณะที่อันดับสองคืออนาคตใหม่นี่คือนัยยะทางการเมืองเพราะว่าในจังหวัดนครปฐมปีหกสองเนี่ยเพื่อไทยไม่ได้ส่งค่ะหลีกทางให้กับไทยรักษาชาติปรากฏว่าพอไทยรักษาชาติโดนยุบปุ๊บทั้งเพื่อไทยทั้งไทยรักษาชาติก็ไปหาเสียงเพื่อโกยคะแนนให้กับอนาคตใหม่เพื่อที่จะล้มตระกูลสะสมทรัพย์แล้วก็ ประสบความสำเร็จเพราะว่าในเขตสามคุณสุทธวรรณ สุบรรณ ณ อยุธยานะคะเอาชนะบ้านใหญ่เข้าสภาเป็นสมัยแรกในนามของอนาคตใหม่แล้วก็เขตสี่ค่ะเป็นของพลังประชารัฐคุณปฐมพงศ์นะคะเป็นหน้าใหม่ทางการเมืองส่วนอันดับสองคุณสาโรจน์ได้มา สองหมื่นเก้าพัน เกือบ สามหมื่น เลยนะคะแล้วก็เขตห้าค่ะอนาคตใหม่เจาะไปได้อีกหนึ่งคุณจุมพิตาแต่ว่าคุณจุมพิตาเนี่ยไม่ได้เข้าสภาเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุนะคะทำให้ต้องมีการเลือกตั้งซ่อมท่านผู้ชมสังเกตการเลือกตั้งในปีหกสองรอบแรกคุณจุมพิตาเนี่ยลงในเขตห้าซึ่งเขตห้าบ้านใหญ่สะสมทรัพย์ส่งคุณเผดิมชัยนะคะแต่ว่าคุณเผดิมชัยเนี่ยคะแนนอยู่ที่อันดับสี่ค่ะแพ้หลุดลุ่ยคุณจุมพิตาเนี่ยไม่ได้เข้าสภาพอมีการเลือกตั้งซ่อมปรากฏว่าคุณเผดิมชัยก็ลงอีกรอบแก้มือกลับมาได้เป็นสสจากการเลือกตั้งซ่อมเอาชนะอนาคตใหม่ไปได้แต่คะแนนเนี่ยเบียดกันพอสมควรเพราะฉะนั้นโจทย์ใหญ่ของบ้านใหญ่สะสมทรัพย์ก็คือต้องทำยังไงให้ได้ให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยสามารถกวาดเก้าอี้แล้วก็เรียกแรงศรัทธากลับคืนมาทีนี้ไปดูคู่ชกในพื้นที่จังหวัดนครปฐมค่ะนี่คือหกพรรคการเมืองที่จะเป็นคู่ชกมีตั้งแต่ชาติไทยพัฒนาบ้านใหญ่สะสมทรัพย์ลงทั้งตระกูลมีทั้งคุณพานุวัฒน์ลูกคุณชัยยาคุณอนุชาลงเองคุณเผดิมชัยลงเองนะคะแล้วก็บ้านใหญ่ของรวมไทยสร้างชาตินั่นก็คือตระกูลแก้วพิจิตรค่ะพันโทสินธพ แก้วพิจิตรเนี่ยคราวนี้ไม่ได้ลงเขตหนึ่งนะคะแต่ว่าส่งคุณณัฐกรคนนี้เป็นหลานชายของพันโทสินธพพันโทสินธพเนี่ยจะมาลงในพื้นที่เขตสองสองพรรคการเมืองที่มีบ้านใหญ่คือรวมไทยสร้างชาติกับชาติไทยพัฒนาไม่รู้ว่าจะสู้กันเองหรือเปล่านะคะแล้วก็งัดกันเองหรือเปล่าแต่ว่าทั้งประชาธิปัตย์พลังประชารัฐเพื่อไทยแล้วก็ก้าวไกลเนี่ยวางตัวว่าที่ผู้สมัครครบหกเขตแล้วแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยเป็นหน้าใหม่ทางการเมืองหมดเลยนะคะมีแค่สองพรรคเท่านั้นที่มีบ้านใหญ่การเมืองไปอยู่ในมือเพราะฉะนั้นการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต้องจับตาโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคเพื่อไทยเองก็มีปัญหาเมื่อวานทนายโจ้เพิ่งจะออกมาแฉว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยมีการเล่นกลเกมอะไรกันก็ไม่รู้เปลี่ยนว่าที่ผู้สมัครหน้าใหม่ยกชุดตัวของทนายโจ้เนี่ยไปหาเสียงแล้วนะคะไปทำป้ายหาเสียงแล้วแต่ว่าอยู่ๆก็ไม่มีชื่อในว่าที่ผู้สมัครเขตหนึ่งของพรรคเพื่อไทยเพราะฉะนั้นจับตาดูค่ะว่าการเมืองในพื้นที่จังหวัดนครปฐมเนี่ยการเลือกตั้งปีนี้จะดุเดือดแน่นอนค่ะคุณสันติสุขและคุณพรสวรรค์ค่ะ
ศึกครั้งนี้ใหญ่หลวงนักนะฮะขอบคุณคุณอุบลรัตน์มากฮะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ